สำเร็จเกือบทุกงวด เพราะฉะนั้นตามแต่มหาเลขธงชัยก็มีเงินมีกินมีใช้แล้วนะหกมีนาคมที่ผ่านมานะฮะ สองตัวมาตัวถือว่ายืนโดดเด่นท้าทายมาจริงนะฮะเพราะมันออกอะไรมันออกห้าหกสามใช่ไหม ให้ห้าไปวิ่งได้ตังค์นะฮะอ่ะทีนี้มาดูครับงวดวันที่ หนึ่งเมษายน นี่โอ้เต็มเต็มนะฮะทำไมเก้าถึงดังแท้ เก้านี่ดังมากที่ SURINTV นะฮะโดยเฉพาะนี่ฮะเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่หายเก้าสองไปไหนเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ สามครับ สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เก้าสามอ่ะไปดูในเล่มครับ เทียบเลยนะฮะ ซ้ายและขวาเนี่ยแมงวันเกาะเลขเก้า นะเดี๋ยวดูว่าแมงวันจะเกาะเลขอะไรอีกนะฮะแมงวันให้โชคอ่ะ ก็เปิดคลิปมาก็เกาะเลขเก้าเลยก็งงเหมือนกันก็รอต่อไปแล้วกันว่าจะเก้าอะไรนะครับอ่ะผลงานงวดที่แล้วก็เนี่ยฮะ มาจริงนะฮะงวดต่อไปครับมีเก้ามีสาม สองตัวมาตัวหรือจะมาคู่นะอ่ะก็ดูกันไปนะฮะให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆมาดูทีเด็ด รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจับยังไงให้มันได้สามตัวแตกสามตัวโต๊ดนะก็ว่ากันไปนะฮะ
นี่งวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วถือว่าใช้ได้นะ
หกสามห้า
งวดที่แล้วนี่
ห้าหกสาม
ห้าหกสามนะห้าหกสามนะงวดที่แล้ว
อืม
อ่ะงวดนี้มาดูฮะ อ่ะวนเวียน ทีเด็ดรางวัลที่หนึ่งอ่ะมาดูในเล่มครับเนี่ยฮะมาดู
สามสี่
อ่ะตัวนี้ นะเคยอธิบายหลายรอบแล้วก็ดูกันเอาเองก็แล้วกันนะฮะ หลักเด่นเด่นนะหลักร้อยเด่นอะไรหลักสิบเด่นอะไรหลักหน่วยเด่นอะไรในส่วนของเลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่งนะครับในส่วนของเลขท้ายสองตัวหรือว่าเลขล่างเนี่ยก็ดูกันเอานะฮะมีเก้าอยู่นะฮะมีเก้าอยู่นะฮะบนก็มีเก้าอยู่นะฮะมีแปดนะฮะมีมีศูนย์มีสองโอ้มีหลายหลายตัวเลขนะฮะ
มีทุกตัว
มีทุกตัวอืมทุกตัวทุกตัวเลขเขาใส่ไว้อยู่ใส่หมดนะ อ่ะดูไปเรื่อยๆโอ้โห เรื่องของรางวัลเรื่องของโชคลาภรางวัลที่หนึ่ง
โชค
นะฮะเรื่องราวของ
เนืองแน่นเนาะ
การขอเลข กลายเป็นเศรษฐีเนี่ยก็เอามาเล่าเอามาอ่าน อือมาแล้วฮะอ่ะเปิดโชว์เลยฮะฟ้าประธานนะอ่ะฟ้าประธานนะตัวเต็งคือเลขสองนะฮะตัวรองคือเลขสาม เต็งนะฮะสองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองแปดนะตัวรองสามหนึ่ง สามศูนย์ สามเก้า สามแปดตัวกันนะฮะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปดลุ้นที่บนที่ล่างนะตัวรองคือเลขสามเนาะอ่ะทีนี้มาดู คัมภีร์หวยนะฮะให้เด่นคือเลขศูนย์รองคือเลขหนึ่งนะฮะมีศูนย์อะไรเนี่ยหลายคนหลายท่าน ชอบนะงวดนี้หลายคนชอบศูนย์นะผมชอบอยู่นะ ผมชอบอยู่นะฮะอ่ะคิดว่าผมชอบตัวไหนทายมาแล้วกันผมชอบตัวที่ออกตัวที่ถูกนั่นแหละ อ่ะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดอันนี้ตัวเน้นนะฮะตัวกันตัวรองศูนย์ สาม ศูนย์เก้า นะฮะอ่ะอาจารย์ไทยเยให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรก็ดูกันเอานะฮะอ่ะมีหนึ่งตัวรองนะฮะ หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะตัวรองหนึ่งสามหนึ่งแปดอ่ะทีนี้มาดูสามตัวครับ มันอาจจะปรากฏก็ได้นะงวดนี้เพราะเลข จากจากวงวงเลขประจำพระองค์นะอ๋อมีของรัชกาลที่อะไรบ้างนะมีองค์ไหนบ้างดูกันเอานะฮะแล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภอ่ะโคตรรวยชอบชอบก็สรุปให้แล้วนะฮะ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์สอง รอผลครับอ่ะมาดูผลงานงวดที่แล้วนะคุณทุกกี้เป็นยังไงบ้าง
ฟ้าประทาน
ฟ้าประทาน
อันนี้ได้
ให้เลขห้า ห้ามาจริง
อันนี้ตัวกลับ
ให้สามหกออกหกสาม
ตัวกลับ
อ่ะฟ้าประทานผลงานเริ่มจะดีขึ้น
ใช่
อ่ะขอดู
คัมภีร์หวย
คัมภีร์หวยหน่อยเป็นที่เป็นยังไงบ้างงวดที่แล้ว
ไม่มา
งวดที่แล้วไม่ปรากฏนะฮะ
ไม่ปรากฏ
ไม่ปรากฏอ่ะไปกันต่อนะสำหรับ การรีวิว นิตยสาร มหาลาภมีให้เห็นทุกแผงหนังสือทั่วไปนะสนับสนุน สั่งกันแบบ ออนไลน์ก็ได้สั่งกันตามแผงหนังสือก็ได้นะ อ่ะทีนี้มาดูก่อน เลขผีบอก งวดนี้นะเลขผีบอกแปดศูนย์ไอเราชอบซะด้วยสิ เก้าสามไอเราชอบซะด้วยสิเก้าสี่อืมแปดสองเราชอบซะด้วยสิ สงสัยจะหมดตังค์อีกหลายบาทนะในการซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ เอาแปดสองสามทำไมไม่บอกงวดที่แล้วล่ะ อ่ะอืมเก้าหนึ่งสี่เอาเลขผีบอกงวดที่แล้วเป็นยังไงผีหลอกคนหรือคนหลอกผี
ผีก็หลอกเหมือนเดิม
เอาไม่หลอกหลอกยังไงเออสองสามสามสอง
เอ้าเหรอเออ เอาก็หลอกไง
หลอกยังไงสองสามออกสามสอง
หลอก หลอกไม่ให้กลับ
หลอกไม่ให้กลับผีเลขผีบอกอ่ะว่ากันไป อ่ะทีนี้มาดูฮะ เลขมหาลาภอาจารย์ศิลา เด่นสุดคือเลขหนึ่ง เลขรองคือเลขศูนย์เลขรองคือเลขเก้า นะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวมาเทียบผลงานงวดที่แล้วกัน อ่ะทีนี้มาดูสามตัวนะสามตัวมันยากเนาะ ก็ไปดูกันเองสองตัวก็ดูกันเอานะฮะสำหรับ เลขมหาลาภอ่ะเอามาเทียบผลงานที่งวดที่แล้วมันเจ๋งหรือไม่เจ๋ง
งวดที่แล้วงวดนี้เจ๋ง
โอ้โหให้สาม สามมาสามกับห้ามาคู่โต๊ด
นี่ค่ะนี่ นี่
โอ้สามสองตรงๆโอ้โห
นี่ ชึบ
ดูถูกเขาไม่ได้นะฮะ อ่ะดูถูกเขาไม่ได้นะฮะ อ่ะคุณผู้ชมครับปรบมือให้เลขมหาลาภนะฮะมาแล้วนะฮะเอาไปกันต่ออือหือ ไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ตามนะ อ่ะโอ้โหพระเอกของท้องเรื่องเอาทุกคน เห็นแล้วพิมพ์มาเลยฮะงวดนี้ต้องมีให้เห็นแหละไม่แปดก็เก้าแหละ เพราะอะไรครับ
มาทุกงวด
เพราะมันมาทุกงวดงวดนี้ไม่แปดก็เก้าแหละไปวิ่งได้ตังค์ไม่แปดก็เก้าแหละเอางวดที่แล้วเป็นยังไงมาดูหน่อย งวดที่แล้วเนี่ยเอาดูผลงานงวดที่แล้วนะเทียบเลย
โชว์
หกมาไหมอืมงวดที่แล้วหกมา งวดนี้แปดอาจจะไม่มาเก้าจะมาหรือแปดอยู่บนเก้าอยู่ล่างเออเออเออ
หกมานี่
เอาหกสามตรงตรง
ปึ๊บ
เอาถ้าตำแหน่งเดียวกันคือแปดสี่มันคู่คู่นะแต่ว่าผมชอบ ผมชอบขี้ขี้นะงวดนี้เลขมันก็เลยไปออกเนี่ย เก้าหนึ่งเก้าสาม เนี่ยผมชอบ ขี้ขี้ไง อ่ะมาดูกันเอานะฮะเลข มหาธงชัยสวยสุดคือเลขแปดใครเชียร์เลขแปดใครเชียร์เลขเป้าตัดใจไม่ได้ก็แปดเก้าเก้าแปดนะฮะอ่ะดูฮะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สวยสุดคือเลขแปดอย่าประมาทนะฮะ เอ๊ะ ระหว่างแปดหนึ่งกับแปดสองจะออกอะไรหนีไปออกแปดสามหรือหนีไปออกแปดศูนย์หรือแปดสี่อ่ะรอผลนะแปดอะไรถ้าแปดมาจริง เราก็รอแมงวันมาเกาะซะด้วยสิแมงวันยังไม่เกาะเลยอ่ะมาดูเก้า ระหว่างแปดกับเก้าเนี่ยผมเชียร์เก้านะผมคิดว่าเก้ามันอยู่ล่างผมคิดว่าแปดมันอยู่บนหลายคนบอกว่าศูนย์มันอยู่บนมันก็แปดศูนย์ศูนย์แปดหลายคนบอกว่าสองมันอยู่บนมันก็แปดสองสองแปด
นี่เลขดังเลขดังนะ
เอาแล้วเก้า เลขดัง
ก็มี
ก็มีนะเก้าสองเก้าหนึ่งไอ้เราเราชอบเก้าหนึ่งผมชอบขี้ขี้ นะเก้าคือขี้หนึ่งคือขี้ หรือ มันจะออกเลขดังไหมเลขดังไม่ออกแล้วมั้ง อ่ะก็แล้วแต่อ่ะดูกันชัดๆมหาเลขธงชัยเทียบเคียงความสำเร็จ แน่ไม่แน่ล่ะ
สำเร็จเกือบทุกงวด
สำเร็จเกือบทุกงวดเพราะฉะนั้นตามแต่มหาเลขธงชัยก็มีเงินมีกินมีใช้แล้วนะฮะอ่ะโอ้โห สุดๆงวดนี้ดูแล้วกันว่ามีแปดมีเก้าไหมเอ้า เราเลขกันอย่าลืมนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนี่ยพศเกิดโจ้เนี่ย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ก็อย่าทิ้งนะอ่ะตัวเลขไม่กี่ชุดนะ ชอบก็ไปลงทุนได้ตามสมควรอ่ะไปกันต่อครับ เจ้าพ่อ มหาลาภ เป็นยังไง โอ้ยืนยันเลขแปดใช่ไหม รองคือสี่กับหกเอาสามตัวดูเอานะฮะโอ้อาจจะแตกก็ได้นะงวดงวดนี้นะถ้ามันมาทรง สองแปด แปดสี่ หกสามเนี่ยโอ้โหแปดห้าแปดหนึ่งก็สวยงามนะใช้ได้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะไปออกจริงหรือเปล่าที่กองฉลากนะครับอ่ะทีนี้มาดูสองตัว คุณจะชอบแปดชอบเก้าหรือชอบอะไร นะฮะเขาวางแปดนะงวดนี้เขาวางแปดอ่ะมาดูผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไงทุกที่
เงียบนี่
เงียบสนิทโอ้มาแต่สามแสดงว่างวดนี้จะมาหกหรือเปล่ามันตอบไม่ได้ไงอ่ะไปกันต่อครับในเล่ม มีอะไรที่ น่าสนใจกันบ้างนะก็ว่ากันไปเนาะก็เอามารีวิวให้ขอบคุณพี่ใหญ่นะเจ้าของ นิตยสารมหาลาภนะที่อนุญาตอย่างเป็นทางการนะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันก็อุดหนุนกันบ้างนะฮะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันก็อุดหนุนกันบ้าง อ่ะอิ่ม
จะสงกรานต์แล้วเหรอ
บุญวันสงกรานต์เสริมดวงมีอะไรยังไงไปหาซื้ออ่านนะฮะอ่ะ กรรมที่ทำให้อาภัพอาบโชคและเคล็ดลับในการบรรเทาโอ้โหมีเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะน่าสนใจนะฮะ อ่ะโอ้โหเหล็กไหลลืมแขกโต๊ะสี่แต่ว่าตอนนี้ห้องเบอร์ห้ากำลังดังนะฮะ ดังนะเอาหรือว่ามันจะมาสี่ห้าล่ะ มิ้นกุ้งใช่ไหมสี่ห้าห้าสี่ใช่ไหมทุกกี้ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้รู้ ชุดพิเศษจากมิ้นกุ้งอ่ะดูงวดที่แล้ว
เหล็กไหลก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาสามหกหกสาม
เป็นคอลัมน์ที่น่าติดตาม
อ่ะโอ้โหสามหกหกสาม อ่ะเพราะฉะนั้นสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ไหมล่ะ เออ วันครบรอบแต่งงานโจ้กับตุ๊กกี้นะเนี่ยเนี่ยวันที่สิบสี่มีนา อ่ะ โอ้โหแต่ว่า อืม นี่ ศูนย์แปดหรือศูนย์เก้าเออถ้าเราชอบ ถ้าเราชอบศูนย์เราจะชอบแปดหรือชอบเก้า เอ๊ะแล้วพออกองฉลากเขาจะชอบยังไง นะฮะเอาดูกันดีพิจารณานะฮะเขาบอกว่าแจ่มสุดคือเลขสี่รองคือเลขห้าเนี่ย โอ้โหตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ระหว่างห้าแปดกับห้าเก้า ห้าสองออกยากนะ ห้าหนึ่งผมชอบนะออกง่ายกว่านะโอ้โหมีตัวเลขผมชอบด้วยอือหืออือหือสามตัว โอ้โห โอ้โหสามตัวโอ้โหโอ้โหสุดๆแล้วแต่ชอบนะฮะ อ่ะไปกันต่อฮะคุณทุกกี้ครับน่าจะเป็นหน้าสุดท้ายท้ายสุดแล้วล่ะ อ่ะเปิดไว้เลยครับ ฟันธงให้หนึ่งกับเจ็ดจะจริงบออ่ะมาดูฟันธงซิงวดที่แล้วเป็นยังไง ฟันเข้าหรือฟันไม่เข้า
มัน
งวดที่แล้ว
ไม่เข้า
ไม่เข้านะฮะเอาดูสูตรประสบการณ์เทียบเคียงเลยนะฮะ อันนี้คืองวดที่แล้วอันนี้คืองวด ที่จะถึงนะฮะ อ่ะลอยเลขห้าลอยเลขหกลอยเลขแปด นะอ่ะ ก็ติดหกหนึ่งอยู่นะฮะ ติดแปดหนึ่งอยู่นะฮะ อ่ะ อ่ะก็ดูกันเอานะฮะทั้งหมดทั้งมวลครับ สูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์อ่ะมาดูครับเส้นทางรวย บอกว่าสามจะรวยจะจริงเหรอนะสามสี่สามเจ็ด เลขเหนือเซียนให้เลขหกนะฮะหกศูนย์หกสี่หกเจ็ดเลขพ่อแก่นะก็ดูกันเอานะฮะอ่ะทีนี้มาดูครับ เทพสถาพรเขาบอกว่าเจ๋งนักเจ๋งหนา งวดที่แล้วเป็นไงผลงานเทพสถาพรเข้าไหม งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเทพสถาพรมาอยู่เด้อสองสามสามสอง
อือฮึ
ก็ต้องยอมรับว่าเขาเจ๋งจริงเพราะฉะนั้นเขาให้วิ่งสี่กับสอง มันต้องปรากฏ ถ้าคุณชอบเก้าคุณทิ้งไม่ได้เลย สี่เก้าถ้าคุณชอบสองคุณทิ้งไม่ได้เลยคือสองเก้าโอ้โหเลขดังด้วยนะ นั่นมันเป็นความน่าจะเป็นไงถ้าคุณชอบสี่คุณทิ้งเก้าไม่ได้นะถ้าคุณ ชอบสองคุณก็ทิ้งเก้าไม่ได้เช่นกันและที่สำคัญฟันธงเอาละ มันต้องเป็นเลขที่ต้องซื้อหนึ่งเก้ากับสองเก้าเออมันต้องซื้อหรือเปล่าก็พิจารณาเอานะครับอ่ะทีนี้มาดูครับฟ้าสั่งรวยหรือจะฟังให้ไม่ไม่รวยอ่ะก็แล้วแต่นะครับโอ้อันนี้ก็เนี่ยน่าสนใจนะฮะ สามตัวสองตัวเลขปลดหนี้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเก็บมาเล่าเก็บเอามาฝากนะฮะขอบคุณ นิตยสาร เรื่องโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลลี้ลับนะคู่มือวิธีเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มีวางตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปนะสั่งซื้อตามแผงก็ได้สั่งออนไลน์ก็ดีนะสนับสนุนกันไปนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ขอบคุณมหาลาภนะที่ส่งหนังสือมาให้เรารีวิวแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับสายบุญ SURINTV ครับ